ลังซารามดาพิฆาตชนกับแดงมหาดเล็ก ลังสาดดาพิฆาตชนกับแดงมหาดเล็ก แดงกับแดงมหาดเล็กแดงมหาดเล็กหรือแดงกากกากก้องในเปรมดอนแก่ปัดวัดไรครับ
เน็ตไม่เน็ต ผมบอกทำได้จะทำนะครับ
แดงวัดไรนะครับ
อ่าย้อนกลับอ่ะ ผมเคยขอเน็ตเนี่ยลงหนังชุมชนนะ
ลังซารามดาพิฆาตทายาททวนปามนะครับลังซารามดาพิฆาต ทายาททวนปามที่มันใจเย็นนะครับที่มันใจเย็น
สามนาทีนะพี่
ผู้ใหญ่ท็อปขายโคดาวเนื้อพัทลุง
เอาลงที่บ้านนักลงนี่
หกแสนสองหมื่นครับ
เท่าไหร่เนี่ย
ครับอีก
เป็นเวลากันสิบห้าคน
ครับอีกสักครู่นะครับอีกสักครู่ กรรมการร่างรอยวัวแล้วนะครับ ครับ
อย่างนี้กินข้าวหลามกะทิเขาให้ข้าวหลามนี่กินได้ไหมครับ
ได้ครับ ต้องปอกเปลือกนะครับระวังนะ ไล่คนกินคนที่กินไม่เป็นไปกินต่างเปลือกนะเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพ
กินข้าวหลามที่ไหน เรื่องข้าวสวยกินหนังบอก เอากับแดงแดง
ครับที่มันใจเย็นนะครับควายข้าวก็จนเมื่อนี้ถูกเดือนนี่ต้องใจเย็นนะครับ มีวัวอยู่ที่สิบห้าตัว
เอากับแดงแดงกับขาวครับคู่นี้
แม่ลองมาทอดมาสังเกตเยอะ
ครับ
โอ้โหตรงนี้
เมียมันแดงเป็นจ่าโค้งเยอะอยู่ ควายแดงนี่ก็ลาทุกกันหนาวความดีมาเลยกันทั้งสองควายนะครับ ตัวนี้แพ้แล้วนาแล้วเรือหลังซ่านครับ
เอากับแดง
ยอดวง ยอดวงทางโค มันล็อกฮะมันล็อกมันล็อกกันนะ
เป็นทีของขาวบ้างทีของขาวบ้างจะเข้าไปบ้างครับยังครับ
ปัตตาลุง ปัตตาลุงกับนาคอนครับ
แต่ตอนนี้ตลาดขึ้นตลาดบัวตอนนี้เนี่ยในสนามนี้เสียงอื้ออึ้งทีเดียวครับ
ขันหัวขันหัว
มวยตลกบรรพชนกำลังผมใต้กับเกมกีฬามวยชนครับซึ่งตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบประเทศทั่วโลก
ไปล้างไอ้แดงไปล้างไอ้
แรกไปโดยเป็นตนาของสถานีวิทยุ เราจะทักมาชนะ
ครับก็
ของกีฬามวยชนก็ตอนนี้นะครับอัปเดตทางสถานีวิทยุนะครับ ใต้ติดกับสถานีทั่วทั้งภาคใต้นะครับ
ใช่แดงล็อกไม่ได้มีปัญหาไหนปล่อยอันนี้มันทุงแรงๆแล้วนั่นมันไปปนันไปกับยอดไปกับยอด
นี่ เอาละครับไปครับยังยัง
ไปกับยอด ล็อกไม่ได้มีปัญหาแน่
ว่ามึงไม่ชอบให้ข้าม
ล็อกไม่ได้มีปัญหาครับถ้าว่าแดงล็อกมันไม่อยู่ แต่แล้วมาเต็มทั้งเลยเกินกันไปหลังซัด ต่อเช้าไม่เอาแล้ว
เอาเอาเอา
ไอ้หลังซัดไม่ยอมมันล็อกเขาอะ
เข้าข้ามได้ข้ามข้ามหรือไม่ยังยัง
หลัง หลังซัดไม่เปิดโอกาสอะไรแดงนี่ล็อกเลย
แรงแรงไม่พอครับ
มันตุงย้อนครับ
มันตีขึ้น ถอยทีขึ้นครับถอยทีขึ้นแบบนี้ไม่ค่อยดีนักแลครับ
ไอ้แดงทุ่มหน้าโตนะไอ้แดงแฟดเข้าโจโต
แม่
แดงเล็กไม่เข้าไปนี่
ขาวบุกอย่างเดียวแล้วครับแดงนี่แกว่งหางเร็วขึ้น แดงแกว่งหางเร็วขึ้นครับอาการแบบนี้ไม่ดีนักแล
หายใจไม่ทันแล้ว
แต่อย่าลืมครับของแน่คือของไม่แน่ครับในสนามกีฬามวยชน
เสียงนี่ชัดเจนครับ
เอาละเอาละครับแบบนี้แบบนี้ครับว่ายังไงครับดัชนีครับตอนนี้ ตัวชี้ชัดดัชนีในสนามครับโอ้โห
เยอะเหลือเกิน
เยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกิน
คู่นี้คู่นี้กับคู่นี้
ถอยครับ ถอยกับป้องกันตัวนะก็ไม่เอาอาวุธแล้วไอ้แดงครับ
ไม่รู้
ไม่ไม่
เหลี่ยมหาทางเหลี่ยมหาทางเลย
ใน
ตอนนี้ไม่เจอแล้วครับไม่เจอแล้วติด
เอาครับอยู่ไม่ได้
ได้มาเดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยว
ไหมครับไหมครับ
มันหนาวเหลือเกิน
ก็งอ
ไม้ตกทองช้าง
ไม่ตรงนี้
เออตกท้องช้างเลย เออเออตกจองวัวนี่ตกจองวัวตกทองวัว
ประกาศนะครับเราได้ข้าวหลามมาแล้วนะครับ
ครับ ทีมทีมงานใจเย็ด
มันไม่ต้องพิสูจน์
ไม่ต้องพิสูจน์นะ
ว่าเป็นคนเลี้ยงเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับลังซาดาปิสขาทายาททวนปามนะครับเป็นควายชนะข้องใจเย็นนะครับข้องใจเย็นทีมงานใจเย็นลังซาทายาท ครับเป็นควายชนะ
เดินผ่านวัว